สวัสดีครับ
ลิซ่า
เบสซ่าฟาร์มไข่นกกระทาทำความสะอาดตู้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เตรียมความพร้อมวันที่แปด ที่จะถึงนี้วันจันทร์เนี่ยครับ มันก็มีฝุ่นครับ ดูข้างในดูข้างใน มันก็จะเป็น ฉนวนกันความร้อน แล้วก็ใส่เข้าไปนิดนึง ฮีเตอร์ นี่ก็ถาดไข่ ห้าถาดพันห้าครับ ไม่เยอะ น้อยๆ อันนี้ก็ดูแม่บ้านคนทำ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ฉันทำความสะอาด เช็ดฆ่าเชื้อ เตรียมความพร้อม ก็จะไปรับมาพันห้า พันห้าร้อยฟอง นี่มันประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เผื่อมีอะไรดีๆมาให้ดูครับ